อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะอ่าวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆพบกันเช่นเคยกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่ขาอ่ะหนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่าฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะสนใจนะคะพี่ๆสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามากับเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ้าววันนี้ก็มีพาพี่รับชมกันชุดเย็นหนึ่งชุดนะคะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่อ่ะเรามาดูหมายเลขที่หนึ่งนะคะพี่จ๋าหนึ่งเป็นพระเลี่ยงเนื้อดินนะคะพี่ พระเลี่ยงนะคะพี่จ๋าเป็นพระเลี่ยงเนื้อดินเนื้อหาเก่าๆเลยค่ะพี่อ่านี่ค่ะ แบ่งปันหนึ่งองค์สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ นี่เป็นพระเลี่ยงเนื้อดินนะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะนี่เป็นหมายเลขที่หนึ่งค่ะหมายเลขที่สองเป็นพระกิ่งนะคะพี่จ๋าเป็นกิ่งเปาวเรศนะคะพี่รัชกาลที่ห้าเป็นกิ่งห่มผ้ารัชกาลที่ห้านะคะ เก่าสวยแบบนี้เลยนะคะพี่พี่พระกิ่งเปาวเรศนะคะพี่ขาด้านหลังเขียนว่าเปาวเรศรอห้าค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะเก่าสวยนะคะพี่พี่พลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยนะคะรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า เนาะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะหมายเลขที่สามเป็นเหรียญหลวงพ่ออีค่ะพี่พ่ออีวัดสัตหีบสามร้อยบาทค่ะ เหรียญหลวงพ่ออีพระอุปัชฌาย์อีนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะพี่ ด้านหลังนะคะพี่นี่ค่ะเป็นเหรียญพ่ออีสองสี่เจ็ดสาม สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่พี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะหมายเลขที่สี่เป็นสมเด็จนะคะพี่นี่ค่ะ สมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าเป็นน่าจะเป็นพิมพ์ปกโพนะคะพี่ เก่าสวยค่ะสมเด็จเก่าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ หมายเลขที่ห้านะคะพี่ๆเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะ ถูกใจสนใจนะคะ สามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ นี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลขที่ห้าค่ะพี่ เก่าสวยสามร้อยบาทค่ะ อ่ะ หมายเลขที่หกนะคะพี่เป็นสมเด็จสีสีนะคะพี่จ๋ามีหลากหลายสีสันแบบนี้ค่ะพี่ สมเด็จเก่าหลายสีค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะ นี่เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าหมายเลขที่หกค่ะ สามร้อยบาทนะคะ นี่เลยค่ะ เก่าสวยค่ะ อ่ะ หมายเลขเจ็ดค่ะพี่ เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะพี่จ๋าทรงเกตทะลุซุ้มเก่าๆเลยค่ะ นี่นะคะ ด้านหลังค่ะพี่หลังนะคะ หลังมีเอ่อภาษาจีนแบบนี้ค่ะ สมเด็จเก่าด้านหลังเป็นภาษาจีนสามร้อยบาทค่ะพี่ สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยไปเลยค่ะ อ่ะ หมายเลขแปดเป็นรูปหล่อค่ะพี่จ๋า รูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบค่ะพี่ เป็นรูปหล่อโบราณนะคะพี่จ๋าหล่อพ่อทบค่ะ พ่อทบวัดชนแดนนะคะพี่จ๋า แบ่งปันพี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทค่ะ สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ นี่ค่ะ อ่า เบอร์แปด สามร้อยบาทค่ะพี่ หมายเลขเก้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขา ได้มาแบบนี้ลงให้ชมแบบนี้นะคะพี่พี่ องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขที่เก้าค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ หมายเลขที่สิบเป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะคะพี่จ๋าหลวงปู่สวงมีรอยจานค่ะ นี่ค่ะ เหรียญหลวงปู่สวงรุ่นหนึ่งนะคะพี่ค่ะเทวดาเล่นดินค่ะ แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทหมายเลขที่สิบค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดเป็นแหวกม่านนะคะพี่จ๋าสมเด็จแหวกม่านเก่าสวยเลยค่ะพี่นี่ค่ะ เป็นเนื้อผงสีดำๆแบบนี้นะคะพี่ สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยค่ะ เก่าสวยนะคะพี่สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่สิบสองเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะพี่ เตารีดหลวงปู่ทวดพิมพ์สองหน้านะคะพี่จ๋าเนื้อหานะคะพี่เก่าๆแบบนี้เลยค่ะอ่ะพลิกเป็นทานหันไวกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่รบกวนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะอ่าหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการนะคะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ นี่เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดพิมพ์สองหน้าสามร้อยบาทหมายเลขเอ่อสิบสองค่ะสิบสามเป็นเหรียญเสมานะคะพี่ขาเสมาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะพี่ เสมาหลวงพ่อเดิมเก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เสมาพ่อเดิมสองสี่เจ็ดศูนย์นะคะพี่เป็นเหรียญเก่าๆผ่านการใช้งานนะคะพี่จ๋าสองสี่เจ็ดศูนย์เก่าสวยตามสภาพตามกาลเวลาค่ะอ่ะหมายเลขที่สิบสี่เป็นรูปหล่อค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่จ๋า รูปหล่อเก่าสวยหลวงพ่อเดิมค่ะ แบ่งปันพี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าใต้ฐานมีเออเดี๋ยวนะมีรอยจานหรือเปล่าพี่มีรอยจานนะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ แบ่งปันอยู่ที่ หมายเลขที่สิบสี่แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะสิบห้าเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ นี่นะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะเป็นเหรียญเก่านะคะพี่จ๋าสภาพผ่านการใช้งานค่ะพี่ ปู่ไข่หมายเลขที่สิบห้าค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะอ่ะหมายเลขที่สิบหกเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อตะกั่วค่ะพี่ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อตะกั่วนะคะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะพี่มีดาวเอ่อรอยจานด้านหลังค่ะ ปู่สุกเนื้อตะกั่วหลังรอยจานสามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยเลยค่ะอ่ะสิบเจ็ดเป็นเหรียญหล่อนะคะพี่ขาปู่สุกค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นหมายเลขที่สิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าด้านบนเหมือนเป็นรูห่วงห้อยนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะ สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ นี่ค่ะอ่ะหมายเลขสิบแปดค่ะสิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อผางค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อผางปีหนึ่งสองนะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อผางปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ค่ะ แบ่งปันพี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทนะคะพี่สององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่สิบเก้านะคะพี่สิบเก้าเป็นพระเนื้อผงนะคะพี่ขาดวงเศรษฐีหลวงปู่ศิลาค่ะพี่ พร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ขาเป็นการเลี่ยมไว้แบบนี้นะคะพี่อ่ะ รุ่นหนึ่งนะคะพี่จ๋าได้มาแบบนี้ลงให้ชมแบบนี้ค่ะ นี่เป็นพระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่ศิลาหมายเลขสิบเก้า สามร้อยบาทค่ะยี่สิบเป็นเหรียญนะคะพี่จ๋าเหรียญเหนือดวงหลวงปู่มหาศิลาค่ะพี่นี่นะคะมีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่จ๋าเหรียญเหนือดวงหลวงปู่มหาศิลาค่ะสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองค่ะพี่ เหรียญเหนือดวงนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะยี่สิบเอ็ดนะคะพี่จ๋าเป็นพระปิดตานะคะพี่พระปิดตาหลวงปู่มหาศิลาค่ะพี่นี่ค่ะ อ่าพระปิดตาด้านหลังมีอักขระลายยันต์พร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ปิดตาหลวงปู่มหาศิลาสามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่ยี่สิบสองนะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จค่ะ สมเด็จมหาพระมหาศิลานะคะพี่จ๋าหลวงปู่มหาศิลาค่ะพี่ เป็นสมเด็จนะคะพี่จ๋าด้านหลังเป็นอักขระลายยันต์นะคะพี่นี่เลยค่ะมีชื่อหลวงปู่ศิลาแล้วก็อักขระลายยันต์ติดติดชัดแบบนี้เลยนะคะพี่อ่ะ สมเด็จหลวงปู่มหาศิลานะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขยี่สิบสามเป็นปรกนะคะพี่จ๋าพระปรกหลวงปู่มหาศิลาค่ะพี่ พระปรกนะคะพี่จ๋าหลวงปู่มหาศิลานี่ค่ะ ด้านหลังเป็นรูปเหมือนหลวงปู่นะคะพี่จ๋าหลวงปู่มหาศิลาค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะพี่พี่สององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่ยี่สิบเอ่อสี่นะคะยี่สิบสี่เป็นนางพญาค่ะพี่เก่าสวยเลยค่ะ นางพญานะคะพี่จ๋าเนื้อหาเก่าๆค่ะ นี่นะคะพี่ เป็นนางพญานะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะมีเม็ดมวลสารประปรายแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบห้านะคะพี่จ๋าเป็นนางพญาเช่นกันนะพี่ เก่าสวยค่ะ นี่เป็นนางพญาหมายเลขที่ยี่สิบห้านะคะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะยี่สิบหกเป็นเหรียญนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อธรรมจักรห่วงเชื่อมนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญห่วงเชื่อมสภาพผ่านการใช้งานนะคะพี่เก่าๆเลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อธรรมจักรห่วงเชื่อมสามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่พี่อ่ะหมายเลขยี่สิบเจ็ดเป็นพระลือนะคะพี่จ๋า พระลือเนื้อดินค่ะ นี่เป็นพระลือนะคะพี่จ๋าพระลือเนื้อดินค่ะพี่ เก่าสวยนะคะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทนะพี่นะหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะยี่สิบแปดเป็นนางพญานะคะพี่ขานางพญาคู่แบบนี้ค่ะพี่ นางพญาคู่นะคะพี่จ๋า นี่ค่ะนางพญาเนื้อหาเก่าๆนะคะพี่ขามาเป็นพิมพ์คู่แบบนี้นะคะพี่ อ่ะเก่าสวยค่ะแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเก้านะคะพี่เป็นชินราชเนื้อดินหลวงพ่อเฟื่องค่ะ นี่ค่ะพี่ได้มาแบบนี้นะคะพี่ขา ชินราชเนื้อดินหลวงพ่อเฟื่องนะคะพี่ เก่าสวยนะคะ นี่ค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบเก้านะคะพี่ สามสิบนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้าค่ะ เหรียญหลวงพ่อคูณค่ะพี่จ๋าเป็นพ่อคูณปริสุทโธนะคะพี่ เป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยสิบเก้านะคะ เหรียญเก่าๆค่ะพี่จ๋าเก่าสวยสภาพผ่านการใช้งานค่ะพี่รุ่นสร้างบารมีสามร้อยบาทค่ะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขสามสิบค่ะ สามสิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่นค่ะพี่พ่อรุ่นนะคะพี่จ๋า พ่อรุ่นเก่าสวยเลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อรุ่นแบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ๆถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะสำหรับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่จ๋าพบกันที่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะพี่อ่ะนี่เป็นหมายเลขสามสิบสองเป็นเหรียญหล่อสายวัดสุทัศน์นะคะพี่ขา เหรียญหล่อสายวัดสุทัศน์ค่ะพี่นี่ค่ะเป็นเหรียญหล่อเนื้อทองผสมเก่าๆนะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อวัดสุทัศน์นะคะพี่ นี่ค่ะรูปทรงแบบนี้แม่บ้านก็เพิ่งเคยเห็นค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขสามสิบสามเป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะ ปิดตาหลังแบบนะคะพี่จ๋าเนื้อหานะคะพี่เก่าๆแบบนี้ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่พี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะหนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการนะคะพี่อ่ะหมายเลขสามสิบสี่เป็นนางกวักหลวงพ่อทบนะคะพี่นี่ค่ะกวักเงินกวักทองเรียกทรัพย์นะคะพี่จ๋าเป็นนางกวักหลวงพ่อทบค่ะพี่ นี่นะคะเป็นนางกวักเนื้อผงนะคะพี่ หลวงพ่อทบค่ะ เก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขสามสิบสี่ค่ะ สามสิบห้าเป็นสมเด็จหงทองหลวงปู่หมุนค่ะพี่ นี่นะคะสมเด็จหงทองค่ะพี่หลวงปู่หมุนนะคะพี่จ๋า พิมพ์สี่เหลี่ยมใหญ่อยู่นะคะพี่ หลวงปู่หมุนนะคะพี่จ๋าไตรมาส สี่สิบสามเหรอคะพี่วัดบ้านจานศรีสะเกษค่ะพี่ นี่นะคะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทค่ะหมายเลขสามสิบหกค่ะเป็นเอ่อเหรียญหล่อหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋า เหรียญหล่อมาพร้อมกล่องนะคะพี่นี่ค่ะแม่บ้านได้มาแบบนี้ค่ะพี่มาในกล่องนะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าด้านหลังเป็นปรกแบบนี้ค่ะพี่เหรียญหล่อเก่าๆค่ะพี่จ๋ามาสภาพในกล่องเลยนะคะพี่ปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ชมเนื้อนะพี่นะอันนี้คือสภาพนี่แม่บ้านเอาออกจากกล่องมาให้ชมแบบนี้เลยค่ะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่ขาอ่ะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะแม่บ้านนะคะพี่จ๋าขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะพี่ๆทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านค่ะกราบขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สนใจนะคะพี่สามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ สะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ้าววันนี้ก็รบกวนพี่ๆนะคะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่คะกราบขอโทษขออภัยค่ะ ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า